พี่จ้าพี่น้องจ๋าวันนี้กับเฮาไปตามเคยนะคะสองพี่น้องมักเลาะค่ะ เลาะแล้วเลาะอีพี่น้องจ๋าเบิ่งดูมือนี้ละได้ละมานเพื่อพี่น้องเฮ็ดก็มีค่อยได้ค่ะพี่น้องกะละเลาะจนเฮ็ดออกคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ตามสองพี่น้องมักเลาะมาเด้อค่ะว่าสองพี่น้องมักเลาะละได้ละมานเพื่อพี่น้อง น้องจ๋า เข้ามาก็เจอแล้วค่ะพี่น้องดอกแรกแหกหมาน ดอกแรกแหกหมานงามขนาดพี่น้องดอกบักไงพี่น้องจ๋า อู้ยพี่นะ อือหือ โอ้ยพี่น้อง
เก็บ จ้าเก็บอุ้ยขาขา
ขาบ้านไงพี่น้องจ๋า
อู้หูไงเอากันเด้อ
เออไงเอาไงเอาเฮ้ย
เว้
โอ้ยขาบักไงพี่น้องคุณน่ะ
ย อุ้ยงามไหมอุ้ยสวัสดีเนาะ
โอ้ ยงามเลยพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนสะอ่อนอ่อนซ่อนอ่อนซ่อนเด้อุ้ยดอกงามพี่ลึกดอกใหญ่จะสู มีแม่นเฮ็ดละออีละบ่สู
สมบูรณ์อุ้ยขา
เออสมบูรณ์พูนสุข มาเจออีดอกหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่นหลีอยู่ในหลืบเลยพี่น้อง <laughs> หลีอยู่กับพี่พ้นสายตาสองพี่น้องมักเลาะนะคะ เฮ็ดน้ำมะค่ะพี่น้องจ๋า โอ้ย งามแท้จนสมุนไพรนี่กะ ฉันเอิ้นต้นเผื่อว่าอันนี้ งามโอ้แล้วไปเจอเฮ็ดพิการอีดอกหนึ่งพี่น้องเหลียวไปเอาขึ้นเอาเพื่อนไม่ได้แล้วค่ะพี่น้องนี่เฮ็ดพิการดอกนี้ <laughs> คือคือเอาเพื่อนไม่ได้นะพี่น้องเนาะเอ้ยปล่อยมันเป็นเสือเสียนะพี่น้องมาเจออีดอกหนึ่งสวยๆจ้ะพี่น้องจ๋า โอ้ยกำลังออกสีได้ค่ะพี่น้อง เอาได้ละค่ะดอกนี้ โอ้ย อึดหยะเธอได้พี่น้อง เฮ็ดป่าของสองพี่น้องมักเลาะนี่
ฝนตกทำ
ฝนตกคำเพิ่นเมื่อคืน <laughs> อืมสวยค่ะโอ้โหพี่น้อง <laughs> ดีใจเมื่อพี่น้องขึ้นว่ามันเห็ดโปะ โอ้ยที่ไหนได้เห็ดตายเบื่อค่ะพี่น้องจ๋า เห็ดเมาเห็ดเบื่อนะคะพี่น้องดีใจหมดสองพี่น้องมักเลาะตื่นเต้นหมดนึกว่าเห็ดปวก <laughs> ที่ไหนได้ไม่ใช่เลย <laughs> เจอเห็ดมันปูสวยๆพี่น้องจ๋า งามงามพี่นะ เอาอุ้มเก็บมาอุ้มงามแท้ ปาด ดอกใหญ่ได้พี่น้อง
ใหญ่ในนี่สิเอาพี่น้อง
ป้าบ้านสองพี่น้องมักเลาะมีเคยได้ดอกดอกใหญ่แนวนี้เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
นะ
ป้าดพูนะ เห็ดมันปูนี่ นี่ โอ้ยงามงามงามพี่น้อง ว่าดีใจค่ะพี่น้องเจอเห็ดงามๆนี่นะ ปาด
อืม
เอาเอาเอาเฮ้ย
โอ้ขี้ดินนะทีนี้
คิดดินลายกระย่าไปเซ่น้ำเกลือมันยังละออกเลย
ขี้ดินนี่
อืมเซ่น้ำเกลือนี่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 
ตกน้ำเพิ่น
ฝนตกสะเพิ่นเมื่อคืนนี่ ปาดสู ปาดนี่แล้วนั่นนี่เหนื่อยเอ้ย
อืม นี่ก็ได้
งามเด้ ปาดพี่น้อง
อันนี้เสีย
เอาโลดเอาโลดเออนั่นละเอาคันตำดอกนั่นละเอามาเอาอันนี้อีบันนี้นี่
เอาเลย
ปาดงามแท้พี่น้อง งามงาม
อืมออกเป็นก่อเลยเนาะ
อือ โอ้เป็นโกเป็นเงาเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
เอามาเอาพี่บันนี้เฮ้ย
ป้าด
พี่พี่ปาด พี่น้อง แล้วได้เฮ็ดมันปูด้วยค่ะพี่น้องมันนี้ งามแท้พี่น้องนี่ นี่ ดอกบักใหญ่ อืม
อืม
มาแกงเฮ็ดมันปูกินแซ่บๆแต่พี่น้องจ๋า อือหือ
งามงามเลย
อะไรมองนี่อีก เออ ดีใจจังได้เห็นเห็ด ปาดพี่น้องเห็ดมันปูดอกบักใหญ่นึง
สวยดี
เห็ดมันปูบ้านสองพี่น้องมักเลาะนั่นไม่เคยใหญ่เท่านี้จะถือได้พี่น้องจ๋า มีแต่น้อยๆค่ะพี่น้อง อันนี้นะคะ งามแต่พี่น้องจ๋า มาเจอเห็ดพึ่งอีดอกหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า เห็ดพึ่งเล็ก เห็ดพึ่งคือหมายถึงเห็ดพึ่งนะคะพี่น้องจ๋า
อืม
เอาได้ไหมอยู่
ได้บ่
เอาได้อยู่ท้องเขาแข็งอยู่ โอเคแกงได้อยู่ค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> โอ้ยพี่น้อง
อืม
งามงามพี่น้องจ๋า
อืม
ปาดปาดงามเด้อพี่น้อง
อืม
เห็ดโก้ขาวเด้อค่ะพี่น้องจ๋า
อืม
ปาดงามจะดอกนี้งามไม่มีที่ติเลยนะคะพี่น้องจ๋า
อื ม
งามค่ะ โอ
อื้
ย
ม
คักเลยเนาะ
สวยไม่มีที่ติ
อืม มาเจอเห็ดหาดอีกสองดอกค่ะพี่น้องเนื้อดอกหนึ่ง
มองเห็นนอนเฝ้าอยู่
นี่ดอกหนึ่ง กิ้งกือกับเฝ้าอยู่ได้ค่ะพี่น้อง เฮาซูมดแย่งสิ่งกับกิ้งกืออยู่ได้แต่พี่น้องจ๋า <laughs> เอาเอาเอาจัดการอุ้มเก็บ
โอ้
โอ้ยเห็ดมันแห้งอึดปาดงามอยู่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า
งามอยู่เด้ งามเห็นดอกใหญ่
อืม งาม เราเอาไปถามเขาเบิ้งนะค่ะพี่น้องว่ากินได้บ่อันนี้ แต่คิดว่ากินได้เพราะกิ้งกือเพิ่นกินแล้วค่ะพี่น้องคันกินไม่ได้กะละทิมกินไม่ได้หมายถึงกินไม่ได้นะคะพี่น้อง
แต่ก็งาม
แต่ก็สวยแต่ว่าถ้าเกิดว่า ถามเขาแล้วว่ากินได้ก็จะกินถ้ากินไม่ได้ก็จะทิ้งค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> จะแม่นเพิ่นหลีพี่น้องจะแม่นเพิ่นอึดมองออกพุ่นนะอยุเตอร์ขอนนะคะพี่น้องจ๋าเบิ่งเพิ่นเอาเพิ่นได้บ่
มึงดูมึงดู
เบิ่งด้วยเอาเพิ่นได้บ่
โอ้ย
เอาได้ไหมผม
เนี่ย
<laughs> ยุงก็เยอะเยอะ <laughs> ยากันยุงก็เอาไม่อยู่จ้ะพี่น้องจ๋า เอามีอยู่ค่ะยากันยุงอะ
เอ๊ะ
โอ้ยเละซ้ำ
ได้ครึ่งหนึ่ง
<laughs> โอ้ยได้ครึ่งหนึ่งได้ <laughs> ได้กระบิ้งหนึ่งพี่น้องจ๋าเป็นเละเป็นหลีค่ะกูพี่น้อง
อ่าคืองาม
เบิ่งดูพี่น้องนี่เฮ็ดเผอนี่คืองามงามแต่พี่น้อง
กินได้อยู่พี่น้อง
กินได้บ่พี่น้องจ๋าเบิ่งดูซอยสองพี่น้องมักเลาะเบิ่งแหน่เบิ่งดูอมเฮ็ดเผือเบิ่งดู
ป๊าด
คืองามแท้
คือเฮ็ดอันนั้นน่ะนะ
คือเดี๋ยวกับเฮ็ดตับนี่ละเนาะ
เฮ็ดอัน
เฮ็ดตับ
กระปูเฮ็ดอีกเห็นนะเฮ็ดกระปู
เฮ็ดตะปูบ่
เขากินได้ดอกเขา
โอ้อันนี้โอ้เห็ดเห็ดก้นถัง
แต่ก็ โอ้มันเท้า
มันเท่ากินไม่ได้พี่น้องมันเท่าแล้วเอาไม่ได้ <laughs> สองพี่น้องมักเลาะขี้อามอีละพี่น้องอุตส่าห์แล่นเข้ามากะหืดกะหอบ <laughs> ดอกบากไงแต่เป็นเห็ดพีเบอร์คือว่าเป็นเห็ดโปะคือคือเนาะกับพี่น้องเนาะพุ่นนะเพิ่นคือได้ได้ โอ้มีแต่เห็ดพีเบอร์ค่ะพี่น้อง ดอกงามไม่ลึก <laughs> โอ้มันจะเยอะโหเนาะแล่นมาเมื่อยว่าสันคือว่ามันเห็ดโปะโอ้ยแต่อีดูเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กะว่า ปู้พี่น้อง <laughs> เบิ่งดู
มันเหี้ยน
มาดมาเจอก็มาเจอเห็ดพิการพี่น้องเพิ่นนะ <laughs> สองดอกพี่น้อง
เหี้ยนหมด
เห็นเหมือนพี่น้องจ๋าโอ้ย มาเพิ่นมาเจอเพิ่นพามาเจอเห็ดพิการเห็ดงามๆก็เป็นเห็ดพีเบอร์ได้ค่ะพี่น้องจ๋า
ตอน ตอนนุ่มๆพอมีเห็นเจอ
<laughs>
เห็นเห็นเห็นละเห็นแล้ว
เฮามีได้เข้ามาเฮ้ย เฮามีได้เข้ามาอืม
เขาย่างผ่านดี
<laughs> อุ้ยพี่น้อง
อันนี้ก็ได้สมองได้แต่ดอก
ได้อยู่เปื่อยอยู่ได้แต่ได้แต่ดอกเนาะ ได้แต่ดอกเพิ่นขาเพิ่นเปื่อยพี่น้องจ๋า <laughs> เจอเห็ดสีแดงอีดอกหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า งามงาม โอ้ยกองสองพี่น้องมักเลาะคือโมแท้เฮ้ยมันเป็นเผือ <laughs> เอาเก็บ
มัวมัวมัว
กำลังมัวมัวขมุกขมัว
โอ้
เห็ดน้ำหมะค่ะพี่น้องจ๋า อืม งามค่ะพี่น้องงาม มาเจอเห็ดแดงพิการอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องคุณนะ <laughs> สวยแบบพิการพิการนะคะพี่น้องจ๋า <laughs> อืมแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีให้เก็บเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ตื่นเต้นนะคะ
อืม
จะพยายามไม่ทำเสียงตื่นเต้นนะคะพี่น้องจ๋ากลัวพี่น้องรำคาญค่ะพี่น้อง <laughs> มาเจอดอกสวยๆอีดอกหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า งามค่ะพี่น้อง เห็ดสวยๆอีกหนึ่งดอก แดดแห้งแห้งค่ะพี่น้องมื้อนี้
อืม
แดดแห้งหลาย
ได้ฉันบอก
แดดแรง นะ
อืมได้
เอาได้เอาได้อยู่ดอกท้องเขายังไม่แดง ยังขาวอยู่ ยังไม่แดงมากเอาได้อยู่ โอ้ดอดแหงแดดดอดแหงว่าสัน
โดน
แดดแห้งขนาดพี่น้องจ๋ามื้อนี้โหนคักพี่น้อง ยุงก็หลายค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ป้าดพี่น้อง ใหญ่ที่พี่น้องดอกนี้ ใหญ่อีหลีบานเอ็ดเพิงเวิงอยู่พี่น้องโอ้ยเอามือเทียบมึงดูอุ่ม คุณนะเกือบซ้ำมืออุ่มเลยค่ะ
โอ้ย
<laughs> ป้าดงามอีหลีพี่น้อง
ถ่ายแล้วบ่ ถ่ายแล้วบ่
กำลังออกอยู่มองหันกับนี้นะแต่มันยังดอกน้อยๆอยู่เห็นอยู่วะ
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วบ่มันใหญ่
อืม เรียบร้อยแล้ว
อืม ป้า
ว้าย
โอ้
อู้ท้องยังขาวเยอะกับพี่น้องยังนุ่มอยู่ได้กับพี่น้องจ๋า
ย ท้องมันขาวท้องมันขาว
เออท้องมันขาว <laughs> ท้องมันขาว โอ้ยคักพี่น้องคักคักคักพี่น้อง
ใหญ่งามแท้
งาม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 โอ้สะอ่อนเนาะ มาเจอเห็ดพิการอีดอกหนึ่งค่ะพี่น้องจ๋า <laughs>
คือการคือเท่า
พิการเกือบเท่ากับพี่น้อง
ได้สม
ได้เสย
โอ้
ได้อยู่ได้ค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> โอ้ขาเปื่อยแล้วได้อยู่บ่เคยเบิ่งดู
โอ้
เอาได้อยู่เอาได้อยู่เอาดอกได้อยู่
ได้แต่ดอก
อืม แล้วมาเจอดอกนี้อีงามงามอีดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง งามตามสภาพเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเห็นนะ <laughs> เกือบเทาค่ะพี่น้องดอกนี้ <laughs> งามตามสภาพด้วยค่ะพี่น้อง
เขาก็ได้เอามันอึด
มันอึดมันเริ่มอึดแล้วเห็ดนี่มีแม่นเริ่มอึดแล้วมันอึดคักพี่น้อง
อืม
เพิ่นทำละอ้อรอบสองนั่นนี่พี่น้องจ๋านี่